ในคลิปวิดีโอนี้ครับเราจะมาทำ challenge หน้าตานี่แบบ <laughs> เหมือนไก่ตกใจอะไรสักอย่าง ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยผมสงสัยว่าการแต่งตัวเป็นไก่งวงนั้นสามารถเต้นได้หรือเปล่าครับเพื่อนๆลองดูนะ อุ้ยเต้นได้ด้วย <laughs> ดูท่าอย่างเจ๋งน่ารักจัดๆเอาละครับในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำ challenge ใช้ unit ที่เป็นไก่งวงอย่างเดียวเท่านั้นในด่าน Turkey Town ครับผม Pumpkin Farmer ไม่ใช่ไก่งวงเป็นฟักทองแต่ของมันต้องมีกับฝ่ายปฐมพยาบาล Medic งานนี้มีคนเจ็บแน่นอนครับแล้วมาดูกันว่าแก๊งไก่งวง vs บอสไก่ใครจะเป็นฝ่ายชนะครับเปิดเกมมาก็ต้องวางตัวฟาร์มเงินไปก่อนครับผม Pumpkin Farmer เดี๋ยวผมจะวางไว้ตามหัวโค้งต่างๆนะครับเราจะใช้สูตรในการล่อซื้อครับผมหรือว่าซื้อเวลาให้กับทีมของเรานั่นเองครับเพื่อนๆเพื่อที่เราจะได้มีเงินในการอัปเกรดนะครับผมและต้องไม่ลืมนะครับมีอัปเดตใหม่มานี้มีบอสถูกอัปเดตเข้ามาเพิ่มนะครับผมงานนี้โดน stun รัวๆแน่เลยครับประเด็นคือผมจะเรียกตัวไหนออกมาใช้งานก่อนดีครับเพื่อนๆทุกตัวเนี่ยน่าสนใจหมดเลยนะครับเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมราคาถูกดี Turkey Speakerman 150 เหรียญในการเรียกออกมาใช้งานครั้งแรกวางไว้ตรงนี้ คิดว่าน่าจะการไหวอยู่นะ cooldown 1วิ cooldown เร็วบวกกับมีตี AOE โอเคมาจากนั้นอัปเกรดตัวฟาร์มเงินไปก่อนครับเฮ้ยวางครบอย่าง1 2 3 4ยังไม่ครบเลยขาด1เกือบไปแล้วไหมล่ะผมว่าเราต้องเอา auto skip ออกเราจะ skip wave กันแบบอัตโนมืออัตโนมัติไม่น่าจะไหวครับผมงานนี้เราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถ้า challenge นี้ผมแพ้นะบอกเลยว่าเจ้าพวกนี้ถูกจับทำต้มยำหมดแน่เฮ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดอย่าหลุดนะขออีก50หลุดไปแล้ว3 4 5 6โอ้โหโอ้โหโอ้โห จบเกมเร็วไปไหม BLOXTH.com มีบริการ Toilet Tower Defense แบบครบวงจร ทั้ง unit หายาก gem ราคาถูก Exclusive Block rate สุดคุ้ม และมีมินิเกมที่แจกรางวัลใหญ่ อย่าพลาดโอกาสนี้ ไม่ Flashlight Rocket Toilet ผมประเมินพลังบอสต่ำเกินไปครับผมเพื่อนๆทำไงดีอะเราต้องเปลี่ยนสูตรอีกแล้วนะครับผมมันต้องเจอ barrier ศักดิ์สิทธิ์ Mirror Force ครับผมผ่านแน่รอบนี้ครับทุกคนผมตัดสินใจไล่ Medic ออกจากงานไปแล้วนะครับตอนนี้แทนที่ด้วย Scientist TV Man ครับผมโอ้ Medic ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้ล้าง stun เลยครับผมเพราะว่ายังไม่ได้วางตายตั้งแต่ต้น ปัญหาของเราคือช่วงต้นเกมครับเพื่อนๆท้ายเกมเราค่อยไปว่ากันอีกทีนึงนะครับผมเสริมทัพด้วย Turkey Cameraman ไปอีกหนึ่งตัวครับผมวางไว้ตรงนี้ใกล้ๆกันนะครับโอเควางได้ไหมเอ่ยน่าจะได้นะทำไมวางไม่ได้ล่ะมันติดก้อนหินต้องขยับมุมนิดนึงโอเคประมาณนี้สวยงามจากนั้นอัปเกรดไปให้ max ครับไก่งวงตัวนี้ระยะมันได้ครับผมเพื่อนๆแต่ว่าจุดวางไม่ได้ <laughs> ไม่มี medic มาก็จะเป็นแบบนี้แหละครับผมแล้วทำไมตัวระเบิดมันไม่ตามทางไปเมื่อกี้มันตรงดิ่งมาหาเราเลยนะออกนอกเส้นทางเนี่ย หลายกาดนี่ไงบอสตัวใหม่ Ultra Rocket Launcher Toilet ครับผมแต่ดูเหมือนว่าจะไปได้ไม่ถึงไหนนะครับโอ้โหยิง stun รัวๆ หมดยัง ยังไม่หมดอีกเหรอโอ้โห stun 16 ลูกครับเพื่อนๆแต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเขายิงมาครบ16แล้วเขาจะไม่สามารถ stun ได้อีกนะครับเนื่องจากว่าลูกกระสุนหมดครับผมโอเคมาผมจะวาง unit เพิ่มไปนะครับผมวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันตรงนี้ดีกว่า ตรงไหนดีนะ รู้สึกเริ่มคิดหนักแล้วช่วงหลังๆนี้อ่ะตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ max แล้วเพื่อนๆเราไม่สามารถวาง unit ได้อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมขายทิ้งก่อนขายตรงไหนทิ้งดีอะตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ Pumpkin Farmer จริงๆน่าจะขายช่วงท้ายๆก่อนนะให้ตรงนี้เป็นที่รับ damage นะครับแต่ไม่เป็นไร เราขายเพื่อเอาพื้นที่ในการวางด้วย จากนั้นก็วางมาเพิ่มตรงนี้นะครับฮัลโหล เอา ทำไมไม่ไป wave ต่อไปเดี๋ยวนะ มันมีมอนตัวไหนหลุดหรือเปล่าครับ ก็ไม่มีนี่ แต่ทำไมไม่ไป wave ต่อไปผมงงมากเลย <laughs> เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหรือว่าเราจะต้องกด skip wave เอง แบบนี้ก็มีเหรอครับเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่น่าจะ bug นะครับเพื่อนๆคือเขาไม่ยอมข้าม wave ให้ทั้งที่เราจัดการมอนได้หมดแล้วนะครับผมจะไม่วาง unit เพิ่มก็แล้วกันตราบใดที่ยังมี damage พออยู่นะในช่วงนี้เราก็ค่อยๆไปในแต่ละ wave โอ้โหโดน stun รัวๆแล้วนะครับผมเจ้ากิจ Toilet อันนี้น่ากลัวมากครับเพื่อนๆเป็นหนึ่งในบอสฝั่งมอนที่อันตรายที่สุดก็ว่าได้นะครับเนื่องจากว่าความสามารถในการเคลื่อนที่เขาเนี่ยมันเร็วนะครับผมถ้ามีตัวมารับ damage แบบนี้และถ้าเจ้านี่หลุดไปในช่วงท้ายๆได้บอกเลยว่าฐานแตกแน่นอนนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวที่อันตรายมากๆขายทิ้งเหมือน damage จะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับใน wave ที่42นี้ จากนั้นก็วางไปเพิ่มตรงนี้ครับรับ Turkey Speakerman เดี๋ยวเราค่อยสลับกับเจ้า Turkey Cameraman นะครับ2ตัวนี้เนี่ยใช้งานได้ดี มาแล้วบอสใหญ่ Scientist Toilet ทำไมผมวางไม่ได้นะ มันติดอะไรเดี๋ยวนะอ๋อมันติดเจ้านี่เจ้านี่มันตีอยู่นะครับผม Turkey Cameraman เนี่ย ได้ไหม กว่าจะวางได้บอสก็ตายซะแล้ว อัพให้ max ไปโอเค เอาอยู่เอาอยู่ไม่มีตัวไหนหลุดนะครับผมถึงหลุดมาได้เนี่ยก็ยังมี Scientist TV Man กันอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆผมไม่ได้วางตัวนี้เลยอะ Turkey Speakerman ตอนแรกคิดว่าแต่จะวางตรงนี้นะครับแต่คิดไปคิดมาไม่วางดีกว่าไว้หลุดมาก่อนค่อยวางทีหลังก็น่าจะทันอยู่ wave สุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดครับผม49ครับเพื่อนๆจะสามารถผ่าน wave นี้ไปได้หรือเปล่าครับนี่ไงบอสใหม่อีกหนึ่งตัวครับผมน่าจะผ่านไปได้นะครับเรายังวาง unit เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะแต่ต้องขาย Pumpkin Farmer ก่อนนะครับผมโอเค กันอยู่ โชคดีไป ที่ผมไม่ได้ skip wave ก่อนหน้านี้ ถ้า skip wave นะบอกเลย <laughs> เรียบร้อยแน่นอน มาแล้วเจ้าบอสไก่งวงครับ เตรียมตัว boss fight ได้ เฮ้ย เดี๋ยว ตัวระเบิดออกมาก่อนเอ้ย 4 ตัว 5 ตัว อย่านะ อย่านะ โอเค โอเค จัดการเจ้าตัวระเบิดได้ครับผม จากนั้นขาย Pumpkin Farmer ทิ้ง ขายทิ้งเลยไหม รอแป๊บนึง นั่นไง ผมว่าแล้ว มันต้อง stun ตรงนี้ก่อนนะครับผม โอเค เราค่อยขายทิ้งนะ นี่ไงอีกหนึ่งตัวครับ Small Scientist Toilet บอสใหม่เพื่อนๆ โอเค ขายทิ้งได้ จากนั้นวางไปเพิ่มครับ วางตรงนี้ก็แล้วกัน อัพให้ max ไป เรายังมีเงินเหลืออยู่ 30,000 นะครับผม ถ้ามีตัวไหนหลุดไปเนี่ย เราค่อยขายทิ้งแล้วก็ไปวางดักหน้านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะหลุดนะ บอส Toilet 4.0 จัดการเจ้านี่เสร็จปุ๊บ ตามด้วยบอสไก่งวงต่อครับผม <laughs> ถึงคิวของแกแล้วต้มยำข่าไก่รออยู่ โอ้โห stun รัวๆ <laughs> ยิงตาเลเซอร์ยังกับซูเปอร์แมนเนี่ย แล้ว stun ไกลด้วยนะ stun โคตรไกลเลยนะครับผม เรียบร้อย บอสไก่งวงไม่รอดครับ HP 4,175,000 ก็ไม่รอด บอสไก่งวงเจอกองทัพไก่งวง เรียบร้อย เย้วู้ฮู้ชนะได้ครับผม ช่วงต้นเกมนี้เป็นอะไรที่ลำบากมากๆนะครับผม แต่ว่าถ้าเราตั้งหลักได้แล้วเนี่ย ก็สามารถชนะได้ไม่ยากครับสำหรับ challenge นี้ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก่อนจะจากกันไปครับผม ไก่เต้น นี่คือท่าไก่เต้น ตอนไก่ดีใจนะครับ แล้วทำไมตาต้องแบบเลิ่กลั่กแบบนี้ด้วย